การคัดกรองบุคลากรทางการแพทย์เพื่อรับการตรวจ ATK เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Health for You จากนั้นเลือกเมนูคัดกรองบุคลากรตรวจ ATK จะสามารถเริ่มทำแบบคัดกรองได้ โดยระบบจะทำการดึงข้อมูลส่วนตัวผ่านแอปพลิเคชัน ผู้คัดกรองสามารถเลือกจังหวัดที่ปฏิบัติงานได้ เช่น กรุงเทพมหานคร ระบบจะทำการประมวลผลเขตสุขภาพและพื้นที่ระบาดให้ จากนั้นให้เลือกข้อมูลการทำงาน โดยการเลือกโรงพยาบาล และเลือกประเภทบุคลากร โดยมี 2 ประเภท จากนั้นเลือกหัวข้อย่อย และระบุกลุ่มเสี่ยง 608 สามารถเลือกแผนกที่ตนเองปฏิบัติงานอยู่ได้ เมื่อกดยืนยันแล้วให้ทำแบบสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับวัคซีน และกดเริ่มทำแบบคัดกรอง โดยแบบคัดกรองและประเมินความเสี่ยงของบุคลากรจะมีทั้งหมด 4 หัวข้อ สามารถเลือกใช่หรือไม่ใช่ในแต่ละหัวข้อได้ เมื่อตอบแบบสอบถามครบถ้วน ให้กดบันทึกการคัดกรอง ระบบจะทำการประมวลผลไทม์ไลน์และการคัดกรองเพื่อตรวจ ATK ของบุคลากรแต่ละประเภท หากในไทม์ไลน์ระบุให้ตรวจ ATK จะสามารถเข้ามาบันทึกผลการตรวจได้ โดยการแนบรูปผลการตรวจ ATK และระบุผลการตรวจ ว่าผลเป็นลบ ผลเป็นบวก หรือไม่สามารถแปลผลได้ เมื่อระบุผลเรียบร้อยให้กดบันทึก ในไทม์ไลน์จะแสดงผลการประเมินและผลการตรวจ ATK ของวันนั้นๆ สามารถตรวจสอบประวัติการบันทึกข้อมูลส่วนตัวได้